อะไรนะ
ข้างหน้าบอกชอบของกินตอบของที่ตัวเองชอบ
อ๋อตอบ <laughs> เธอเราถามถึงเขา <laughs> อ่ะเรามาข้อที่ห้าดีกว่าครึ่งทางแล้ว เต๋าและกระชาอยากขึ้นชมหอไอเฟลในเวลาใด
ตอบตอนอะไรอ่ะ ไอข้อนี้ไม่ได้ตอบ แต่เป็นคชาตอบนะครับคำตอบคือ
คือ
ตอนกลางคืนครับผม
ตอนกลางคืนข้อดีด็อกนะครับ
แต่ผมอยากไปดูตอนกลางวันนะพี่
อะไรนะ
ล้อเล่นล้อเล่น
ให้ไปด้วยกัน ผ่านมาครึ่งทางแล้วถามหน่อยใครยังไม่ถูกบ้างไหม ว้า ป้าติโถ มาเรามาต่อข้อหกนะครับ นอกจากปารีสเต๋าและก็ชายอยากไปเมืองใดในฝรั่งเศสอีกคำตอบคือ
คำตอบก็คือ ลียงครับผม
เมืองลียงบีบอย
ทำไมถึงอยากไปลียง
ทำไมถึงอยากไปลียง
ไม่ดูครับลีกฝรั่งเศสไม่ดู
<laughs> ต่อนะครับ
ไปเที่ยวครับผม
เต๋าได้รับรางวัลเฉลิมไทยอวอร์ดครั้งที่เก้าในรางวัลดาราสมทบชายยอดเยี่ยมจากผลงานชิ้นใด
ยอดมนุษย์เงินเดือนครับผม
ยอดมนุษย์เงินเดือนถามหน่อยข้อนี้ใครตอบผิดบ้าง สารภาพมาซะดีๆ
มีคนนั้นอะไรตอบผิดเนี่ย ลูกทีมที่ตาบอดสีของผมอ่ะ
อ๋อป้าโถ
ล้อเล่นล้อเล่น
ต่อนะครับข้อแปดนะครับผลงานชิ้นแรกของคชาคือเพลงอะไรครับ
ห้ามแก้ข้อไหนไม่แก้
Sad Birthday ครับ
Sad Birthday ข้อ
ข้อไหนไม่แก้คือ
A
เออ
ร้องไม่ได้เดี๋ยวเขามาเก็บลิขสิทธิ์เรา <laughs> อ่ะ เราต่อข้อที่เก้าเลยดีกว่า